สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูหมูสติ๊กค่ะ มาดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าหมูสติ๊กของเราหน้าตาจะเป็นยังไง ก่อนอื่นก็เนื้อหมูบด ผสมกับแครอทนะคะ 300 กรัมค่ะ แล้วเติมด้วยพริกไทยป่นลงไปแล้วแต่ความชอบนะคะ ส่วนของเราเติมไปครึ่งช้อนชานะคะทุกคน คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเติมในส่วนของ ซีอิ๊วขาวค่ะ 1ช้อนโต๊ะคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันค่ะ คลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้ากันดีแล้ว เราจะ เอาไข่ลงไปเลยค่ะ ตอกไข่ลงไปค่ะ จะเป็นไข่ไก่นะคะ 1ฟอง ผสมไข่ไก่ให้เขาเข้ากันกับเนื้อหมูให้ได้มากที่สุดนะคะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ใครชอบเมนูประมาณนี้บ้างคะ ส่วนเรา ชอบมากๆค่ะ แล้วก็เด็กๆก็ชอบนะคะ คือเนื้อหมูทำแบบนี้แล้วสามารถ จิ้มกินกับอะไรก็อร่อยเลยนะคะทุกคน แล้วก็เติมด้วยพาสลีนะคะพาสลีคือผักอบแห้งที่ เกาหลีส่วนใหญ่เวลาเราทำกับข้าวเราจะถ้าเป็นทอด เราจะชอบใส่พาสลีนะคะคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเติมในส่วนของ แป้งที่เฉพาะทอดเป็น แป้งทอดไก่โดยเฉพาะนะคะ ถ้าเป็นแป้งทอดกรอบก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ แป้งตัวนี้อาจจะมีความหนาของม้วนแป้งนะคะทุกคน ก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันค่ะ แป้งกับเนื้อหมูพอเขาเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเติมในส่วนของ น้ำมันพืชลงไปค่ะ เพราะว่าจะคลายความหนืดให้กับแป้งได้ค่ะทุกคน สำหรับของเราเราไม่ได้ปั้นนะคะ เราจะทำเป็นแผ่นยาวๆค่ะ เราก็จะ หาเขียงอันเล็กๆค่ะ มาวางแล้วทำให้เขาเรียบ แล้วเราก็ค่อยๆหย่อนลงไปค่ะ ค่อยๆหย่อนลงไปนะคะ น้ำมันก็ ควรเป็นน้ำมันที่ไฟปานกลางนะคะทุกคน ถ้า น้ำมันร้อนจนเกินไปหรือว่าใช้ไฟแรงจนเกินไปอาจจะทำให้ข้างในไม่สุกก็ได้นะคะ ชิ้นเล็กชิ้น ใหญ่แล้วแต่เราจะชอบนะคะทุกคน สูตรนี้อร่อยดีนะคะ เด็กๆชอบทานค่ะทุกคน เนื้อจะ ไม่แข็งนะคะ ออกข้างในจะนิ่มๆหนุบๆนิดนึงค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มแบบไหนก็อร่อยค่ะทุกคน และก็รสชาติคล้ายๆกับลูกชิ้นปลาเลยนะคะทุกคน ลูกชิ้นปลาที่เราซื้อกินตามตลาดนะคะ รสชาติแบบนั้นเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกคน สวัสดีมีความสุขค่ะ